รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นี่คือแอด Andaman นะคะ วันนี้ขวัญนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดพังงานะคะ ที่นี่ก็คือศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรม วัฒนธรรม และประเพณีแห่ง Andaman จังหวัดพังงานั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะขวัญกำลังมองหาบินค่ะ เลทมากเลยค่ะคุณผู้ชมนัดกันเอาไว้เป็นชั่วโมงแล้วค่ะยังไม่มาเลยค่ะ
ช้าก่อนแอบฟ้องคุณผู้ชมอีกแล้วใช่ไหม
มาแล้วเหรอทำไมช้าแบบนี้
นัดไว้กี่โมง
นัดเอาไว้บ่ายโมงครึ่ง
เออแล้วนี่มันเพิ่งจะสิบโมงเองไปฟ้องก็ได้ไงเนี่ยโอ้ย
มาช้าอย่างเงี้ย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีพร้อมกันเลยค่ะอีกรอบหนึ่ง
เอาเมื่อกี้ยังไม่สวัสดีเหรอ
สวัสดีแล้วรอบหนึ่งตกใจ
อ๋อ บอกว่าจะมาเที่ยวเดี๋ยวอะไรครับ
เดี๋ยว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  มาช้ายังไม่พอสภาพนี้เหรอทำไมขาอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงหาเสื้ออยู่ <laughs> ก็ไปเจอเสื้อที่
อันนี้คือเสื้อที่ไปแย่งมาจากปาก
เป็นสไตล์โหยอยู่ยุคไหนเนี่ย
อ๋อเอฟโยมากค่ะ
ถูกต้องนะครับวันนี้ของขวัญบอกว่าจะพามาเที่ยวฝั่ง Andaman แล้วนี่พามาที่ไหนฮะเนี่ย
ถูกต้อง นี่ไงที่นี่ รวบรวมทุกอย่างของ Andaman เอาไว้ที่นี่เลยอยากรู้จัก Andaman ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็บ่นอยากรู้จักที่นี่ไงมีทุกอย่างทุกอย่างเลยมีครบหมดเลย
มีครบเลยเหรอ อืมหือแน่ใจนะ
แน่ใจ
ชัวร์นะ
พร้อมไหมอ่ะคือช้ามากเลยอ่ะพร้อมไหม
พร้อมแล้ว นี่ดูสิใส่แว่นมาด้วยคิดว่าจะไปเที่ยวทะเล
หล่อมาก ไม่ใช่ค่ะพามาที่ที่นี่นะคะรวบรวมทุกอย่างทุกเรื่องราวของความเป็น
อืม
Andaman เอาไว้ภายในศูนย์แห่งนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่ารับรองต้องประทับใจแน่นอนตามขวัญมาเลยค่ะ
ไป โอเคไป
วันหลังไม่ต้องมาช้าเลยนะรู้เปล่า
แหมนัด
ช้าตลอด
นัดไว้บ่ายโมงนี่
นี่มันบ่ายสองแล้วบิน
มั่ว
ที่นี่คือศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรม วัฒนธรรม และประเพณีแห่ง Andaman จังหวัดพังงาค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงา ทางกรมป่าไม้ได้อนุญาตให้กรมศิลปากรจัดสร้างขึ้นมาค่ะ บริเวณด้านหน้าอาคารโดดเด่นด้วยรูปปั้นพระนารายณ์ องค์จำลองประทับยืน ก็นี่ไงห้องนี้
เข้าไปได้เลย
เข้าไปได้เลย มาก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จุดนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วใช่ไหมคะ นี่ ให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์มา
ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมเข้าชมก็จะมีนักเรียนนักศึกษา สิบ บาท อย่างเราสองคน
ในเครื่องแบบเราได้เลยวันนี้นะครับ
เราสองคนสิบบาทอ่า
สิบบาท
เด็ก
เด็ก
ยี่สิบ
ครับ ผู้ใหญ่ ห้าสิบ
ห้าสิบ ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ
ครับ งั้นขอสองที่ครับ ครับ
ได้ตั๋วมาแล้วค่ะ นี่นะคะ
นี่ เป็นผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่นักเรียนไป
ห้าสิบบาท ไปด้านในกันค่ะ
ไปทางไหนฮะ ด้านนี้
เข้าได้เลยนะคะ
โอเค
ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรม Andaman ของจังหวัดพังงาซึ่งเป็นศูนย์ที่ เป็นเรื่องวัฒนธรรมประเพณีในส่วนของ Andaman ทั้งหมดนะครับทั้งหกจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระนองภูเก็ตพังงากระบี่ตรังและก็สตูลนะครับซึ่งอยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาศูนย์แห่งนี้มีทั้งหมดห้าอาคารนะครับเริ่มตั้งแต่อาคารที่หนึ่งก็คืออาคารสุดใจแห่ง Andaman นะครับสำหรับอาคารที่สองเป็นอาคารเส้นทางสายไหมนะครับเป็นการ เริ่มต้นตั้งแต่ก่อน ประวัติศาสตร์จนถึงประวัติศาสตร์ในยุคปัจจุบัน
อย่างในห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าเส้นทางสายไหมทางทะเลเมื่อก่อนก็จะเล่าในเรื่องของพัฒนาการของ
ครับ
Andaman ต่างๆ ที่มีการค้าขายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะ
อืม ครับ
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมนุษย์โบราณใช่ไหม
ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าเป็นการใช้ชีวิตก่อนยุคประวัติศาสตร์นะครับ ก็นี่บรรพบุรุษของเรานะครับบรรพบุรุษของ
ถูกต้อง
Khongkwan ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะครับเขาจะใช้พวกหินนะครับ พวกเปลือกไม้ต่างๆเนี่ยมาเป็นวัสดุธรรมชาติ เพื่อที่จะใช้เป็นอาวุธนะครับ ที่สำคัญเรื่องของการแต่งกายก็จะใช้พวกหนังสัตว์นะเปลือกไม้มานุ่งห่มร่างกายด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการจำลองให้เราได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนโบราณในอดีตนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่ามนุษย์โบราณเนี่ยนะครับจะอยู่ บริเวณในถ้ำอยู่กันเป็นครอบครัวเล็กๆนะครับแล้วก็ตอนหลัง
อืมใช่ ประมาณสิบยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนหลังก็มีการพัฒนาออกจากถ้ำก็มาอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำเนี่ยครับข้างหลังเพื่อเพาะปลูกนะครับทำการเกษตรอะไรต่างๆแล้วก็จนขยายตัวเป็นครอบครัวใหญ่เกิดขึ้น
ใช่ นี่ ถ้ำเห็นไหมแล้วก็มีภาพเขียน
อันนี้เขาบอกถ้ำผีหัวโต เป็นแหล่งภาพเขียนสีที่มีจำนวนมากที่สุดในจังหวัด
จังหวัดกระบี่ไหมนี่ไงเป็นรอย
นี่เขาวาดเป็นอะไรเนี่ยเหมือนกับปลาเลยเนี่ย
ใช่ ก็น่าจะใช้สีเหมือนสียางไม้ไม่เมื่อก่อนสมัยก่อนนะแล้วก็วาดเป็นภาพ ซึ่งภาพเหล่านี้ก็จะบอกเล่าเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา
อืม
ให้เราสามารถได้รู้ได้ว่าเมื่อก่อนเขาอยู่กันยังไงเขามีความอยู่แบบไหนนะคะ
ใช่แล้วนะครับก็สามารถมาดูเป็นภาพวาดจำลองได้ที่ห้องนี้นะครับ
นี่เป็นยุคประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะตรงนี้
เออ เมื่อสักครู่เราไปเห็นยุคก่อนประวัติศาสตร์และตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นยุคประวัติศาสตร์จะเริ่มขยาย
แตกต่างยังไงจากก่อนประวัติศาสตร์กับยุคประวัติศาสตร์
มีการเขาเรียกว่าสร้างบ้านแปลงเมืองเออมีการอยู่กันเป็นชุมชนมากยิ่งขึ้นครอบครัว
เป็นสังคมมากขึ้นใช่ไหมคะ
ชุมชนใหญ่ขึ้นมากขึ้นพอสังคมใหญ่มีการขยายตัวมากขึ้นก็จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น อย่างที่เขาบอกว่าเนี่ยจะเห็นพวกนี้ครับเรื่องของลูกแก้วลูกปัด้ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีสินค้าต่างๆจากต่างประเทศเนี่ยเริ่มมาติดต่อค้าขาย
นะมีลูกปัดแก วนะคะ
คนในยุคโบราณในฝั่งอันดามันหรือว่าจุดนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองท่านานาชาติเลยนะ เป็นไงล่ะ
เพราะว่าในอดีตอันดามันนี่ถือว่าเป็นเมืองท่าสำคัญ
อืม
ที่มีการแบบการค้าขายเกิดขึ้นมากมายนะคะ
ถูกต้อง เป็นสิ่งที่การันตีให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองทองเป็นเมืองท่าที่สำคัญของ ในแดนนี้ดินแดนนี้สุวรรณภูมินะเนี่ย นี่ นี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเริ่ม เป็น มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับก็จะมีเนี่ยครับสิ่งของที่มีมูลค่าลูกปัด
ลูกปัด อันนี้ก็มีการเทคนิคการทำลูกปัดซึ่งในจังหวัดพังงานะสิ่งที่สถานที่ที่พบ ลูกปัดมากสุดก็คือที่ทุ่งตึกตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะที่เกาะคอเขานั่นเองค่ะ
อืม ครับ ครับในอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับคุณพี่ท่านนี้ก็กำลังเจาะรูลูกปัดแบบโบราณนะครับซึ่งเขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยยังคงใช้อยู่ในปัจจุบันที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับเป็นการเจาะรูลูกปัดเพื่อนำมาร้อยนะครับแล้วก็จะมีการเผาเครื่องปั้นดินเผาไว้ใช้เองนะครับจากเดิมอาจจะใช้
อย่างที่เห็นนี้นะคะก็เป็นการสาธิตเตา
วัสดุจากธรรมชาติแต่ตอนหลังเนี่ยก็จะมีการทำพวกถ้วยชามไหเนี่ยกันเองนะครับนี่ภายในเตาอันนี้ไม่ใช่บ้านนะ Khongkwan
นึกว่าบ้านทีแรกขวัญนึกว่าบ้าน
ไม่ใช่ อืม
ไม่ใช่บ้านเหรออยากเข้าไปนอนจัง
ไม่ใช่เข้าไปนี่ อบอุ่นเลยฮะอบอุ่นเลย
เมื่อก่อนอากาศหนาวไงเข้าไปแล้วก็อุ่น
ไม่ใช่ละ
บินมาขึ้นเรือกัน
อ้าวไม่ใช่สะพานเหรอ
สะพานไปขึ้นเรือจะพาไปล่องเรือสำเภาเดินเรือ เราจะไปเดินเรือกัน มา
อันนี้เป็นเรือเหรอครับหรือเป็นสะพาน
ใช่ นี่ไงเห็นไหมเรือสำเภา อยู่กลางทะเล คลื่นลมแรงมากตอนนี้คลื่นแรงมากเลยค่ะอ่ะ
โคลงเคลงมาก
เรือถึงท่าแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว นี่ไงเขาจะบอกว่าพัฒนาการการเดินเรือของโลกเริ่มต้นมานะคะไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะที่มีการเดินเรือท่องเที่ยวไป รอบโลกแบบนี้นะคะ
ใช่แล้วนะครับซึ่งถือว่าเป็นพาหนะที่สำคัญที่สุดในอดีตนะครับเขาเปรียบเสมือนว่าเรือเนี่ยเป็นทูตแห่งวัฒนธรรมในการที่จะเชื่อมโยงวัฒนธรรมของคนทั่วโลกนั่นเองครับ
อืม ค่ะ และนั่นก็คือเรือเห็นไหมเห็นเรือไหม
อ่ะ
เรือ
อ้าวเรืออยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้สะพานไง
ก็ไหนบอกว่าเรือก็ไม่คิดขึ้นไปแบบโคงเคงโคงเคง
ก็เห็นเล่นก็เลยเล่นตาม
อ้าวเรืออยู่ตรงนี้เหรอ
เชื่อเราอะเรืออยู่นี่
ไปขึ้นเรือดีกว่า
มา บินมาขึ้นเรือกันตามขวัญมาระวังตกเรือนะคะ
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยบิน บิน จับเชือกไว้จับเชือกไว้จับเชือกไว้ ขึ้นมาขึ้นมาไป
หลายของวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าเชื้อเผ่าต่างๆนะครับจะมี ชุมชนต่างๆตั้งแต่ชุมชนชาวเรก็ดีหรือว่าชุมชนซาไกก็ดีที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างความสงบสุขนะครับในพื้นที่ของ Andaman แห่งนี้
คุณผู้ชมคะอย่างห้องนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมในเรื่องของชาติพันธุ์ กำลังพูดกับคุณผู้ชมอยู่
เอาเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะในห้องนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการรวบรวมกลุ่มชาติพันธุ์วัฒนธรรมประเพณีเอาไว้นะคะจะเห็นว่ามีความหลากหลายจริงๆในฝั่ง
อ๋อ record เหรอ ครับ
Andaman
ถูกต้อง
ด้าน ขวามือของเรานี่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแต่งกาย
โอ้โหมีหลากหลายแบบเลย
อืมค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าการแต่งกายแบบชาวเลไทยจีนนะคะชาวจีนแล้วก็
ครับ อืม ชาวไทยมุสลิม
มุสลิมมาลายูนะคะแล้วก็เป็นชาวไทยพื้นเมืองด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับและที่สำคัญยังมีการแสดงถึงวิถีชีวิตของคนแต่ละชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของซาไกกลุ่มชาวเลกลุ่มชาวไทยพื้นเมืองกลุ่มชาวไทยมุสลิมมาลายูแล้วก็กลุ่มชาวจีนซึ่งถือว่าอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลายในแผ่นดินของฝั่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Andaman นั่นเองครับ
ก็เป็นการรวมของพหุสังคมที่เป็นความอบอุ่นมากเดี๋ยวจะพาบินกลับบ้าน
ถูกต้อง ไปที่ไหนดีให้เลือกได้เลยสัก
ซาไก บินตรงนี้ก็เป็นกลุ่มซาไกนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมในฝั่ง
อืม
Andaman นะคะก็จะสร้างบ้านในป่าลึกที่ราบแบบนี้ค่ะอืม
ครับ ใช่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสัตว์ประเภทต่างๆทั้งปลานกกระรอกกระแตด้วยอุปกรณ์ของเขาที่เรียกว่าไม้สางนั่นเอง
อืม ตรงนี้เป็นอะไรคะบิน
ตรงนี้เป็นจุดแสดงอีกส่วนหนึ่งของชาติพันธุ์นะครับถัดจากซาไกเป็นชาวเลนะครับ
อืม ตรงนี้ก็เป็นการจำลองให้เราเห็นภาพวิถีชีวิตของชาวเลจริงๆนะคะว่ามีความเป็นอยู่แบบนี้จริงๆค่ะ
ใช่แล้ว แบบนี้เลยเนี่ยอยากใช้ชีวิตแบบนี้ด้วย
นี่ก็เป็นชาวไทยพื้นเมืองนะคะนับถือศาสนาพุทธนั่นเองตรงนี้เป็นชาวไทยมุสลิมนั่นเองนะคะที่นับถือศาสนาอิสลาม
อุ้ย ต้องนะครับ
ก็จะมีงานประจำปีสำคัญก็คืองานฮารีรายอตรงนี้เป็นการจำลองไว้เนอะ
เป็นการเฉลิมฉลองหลังจากสิ้นสุดถือศีลอดนั่นเองนะครับก็จะ
ถือศีลอดนั่นเองนะคะอันนี้เป็นแบบชาวจีนเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแถบฝั่ง Andaman ก็มีการทำเหมืองแร่
ที่สำคัญต้องบอกว่าชาวจีนเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของบริเวณเกาะนี้ครับ
อืม ศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรมวัฒนธรรมและประเพณีแห่ง Andaman จังหวัดพังงามีบทบาทสำคัญในการให้การศึกษารองรับการวิจัยและจัดแสดงนิทรรศการที่นี่จึงเปรียบเสมือนศูนย์กลางข้อมูลทางวัฒนธรรมของกลุ่มจังหวัด Andaman ค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
ของผมเหรอครับ
เนี่ยค่ะหนังตะลุงกำลังดูหนังตะลุงอยู่ไม่รู้เหรอ
ดู
อืม
เพราะเนี่ยคุณพี่ก็นั่งเล่นอยู่
ใช่ค่ะพี่สวัสดีค่ะหลอนมากเลยค่ะพี่
ครับ สวัสดีครับพี่จุดนี้เป็นอะไรครับ Khongkwan
จุดนี้นะคะเป็นจุดที่รวบรวมในเรื่องราวของการละเล่นวัฒนธรรมประเพณีของฝั่ง Andaman นั่นเองนะคะอย่างด้านหน้าเรานี่เป็นการจำลองในเรื่องของหนังตะลุงนะคะ
ใช่แล้วครับ ชุดหนังตะลุง
ศิลปะชื่อดังของภาคใต้ค่ะ
ถูกต้องครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นการแสดงงิ้วนะครับและการแสดงมโนรา
ค่ะ อื
รวมถึงอีกภาคหนึ่งก็จะเป็นลิเกป่าและก็รองเงนั่นเองครับ
ม รองเง่งนั่นเองนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญของชาวใต้นั่นเองนะคะที่รวบรวม
ถูกต้อง
Andaman เอาไว้ที่นี่ค่ะ
มานั่งตรงนี้ก็สามารถที่จะดูได้ครบหมดทุกอย่างเลยเอาดูต่อ
อืม ค่ะ มาแล้วค่ะ
ไปไหน
ไปกินข้าว
ไป
ไป
บืนถึงแล้ว
โอ้โห เร็วจัง
ไปไปกินข้าว
ถึงแล้วค่ะ กินข้าวที่นี่ ภัตตาคารหรูเลย
ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยภัตตาคาร
อุ้ยอาหารมุสลิมไทยภาคใต้ ที่นี่เป็นครัวพิเศษนะคะมาถึงไม่มีอาหารให้กิน
ครับ
ต้องมาทำกินเอง
เขามีให้กินอยู่แล้วนี่ไงเนี่ยกับข้าวเต็มเลย
ฮะ มีแล้วเหรอ อ๋อ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไหนดูดิมีอะไรบ้าง
เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดได้
แอบเปิดหน่อย
ตู้กับข้าวนะคะก็มาดู
เอ๊ะมันจะเก่าๆนิดนึงก็จะมีเสียงสนิมื
อ ม
นอกจากจะมีอาหารที่หลากหลายในครัวแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับ ภาชนะอุปกรณ์ต่างๆก็ยังเป็นของโบราณเองนะนี่ก็จะมีพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวต่างๆและที่เห็นนี่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยเป็นช้อนสังกะสีเห็นไหมมีสีสันสวยงามด้วย
อืม สีเขียว เมื่อกี้เป็นบอกสีเขียว
อันนี้เป็นสีแดงอันนี้สีเขียว ถ้าใครที่อยู่ภาคใต้นะครับแล้วก็มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในอดีตบอกว่าไปห่ยิบช้อนสีเขียวหรือหม้อสีเขียวก็คือสีนี้
คนเฒ่าคนแก สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็แปลกมากเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับก็ยังมีให้เห็นอยู่ที่นี่
ค่ะ อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นโพ
ครับ
คนใต้เขาเรียกว่าโพนั่นเองนะคะ
อื
สำหรับเนี่ยค่ะจุดไฟทำอาหารนั่นเองนะคะหรือว่าเตาไฟนั่นเอง
ม ครับ
ที่เป็นพูดมาเมื่อกี้ซึ้งมากเลยค่ะ
ครับเนี่ยฮะอยู่ข้างหลัง
เนี่ย
โอเคโอ้ข้างในมีห่อหมกด้วย
อุ้ย มีห่อหมกด้วย เซอร์ไพรส์มาก
ได้ได้ได้มื้อนี้ต้องจัดหนักแล้ว
อุ้ยห่อหมก
เดี๋ยวขอตัวเอากระต่ายไปเลี้ยงก่อนนะ
ได้ มุมตรงนี้นะคะก็เป็นขนมจีนนะคะ ก็จะเห็นว่ามีหม้อขนมจีนแล้วก็มีน้ำยาต่างๆมากมายนะคะ รวมถึงผักนะคะ ทานขนมจีนเผ็ดๆตรงนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งเครื่องดื่มตรงนี้ได้เลยค่ะ แปะ
ว่าไง
โกปีจองหนึ่ง
ไล่ไล่ไล่แป๊บหนึ่งนะ คงมันเยอะ
คิวยาวเหรอแปะ
ใช่
โกปีไม่ใส่น้ำนะ ทำได้ไหมโกปีแห้งทำได้ไหมโกปีแห้งโกปีแห้ง คุณผู้ชมคะอย่างมุมนี้นะคะ ก็เป็นการจำลองร้านกาแฟนั่นเองนะเป็นกาแฟแบบโบราณในสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีอาแปะแก่ๆเนี่ยแหละค่ะที่คอย ทำกาแฟจำหน่ายอย่างนี้นะคะ ขาย นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่แบบสมัยก่อนจริงๆนะคะจะเห็นว่าทั้งนมทั้งอะไรแปะช่วยทำมาหากินหน่อยได้ไหม
ใช่ครับก็จะมีครับแก้วแล้วก็มักจะได้ยินเสียงแบบนี้ครับ
ต้องมีเสียงอย่างนี้ถึงจะอร่อยใช่ไหมเออ
ถึงจะอร่อยมันจะมีถุงใส่กาแฟเพื่อสำหรับชงกาแฟนะครับ เหมือนกับสมัยโบราณเลยก็จะเป็นลักษณะนี้
จริงๆคิดถึงตอนเด็กๆอะที่ตามปู่ตามย่าไปตามร้านกาแฟเนอะ
มาดูกันยาก ครับสรุปรู้จักกินอะไร
กินเซลองก็ได้งั้น
ได้แป๊บหนึ่ง
เซลองโกปีตองจอก
อ้าว
ตรงนี้นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะมีหูฟังแล้วก็ให้เราฟังเพลงก็จะมีเพลงให้เลือกด้วยกันหลากหลายเพลงมากจะมีเพลงอะไรมาบ้างเดี๋ยวให้บิงลองเปิดก่อนอันนี้เพลงอะไรอ่ะบิน
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเพลงบอก
เพลงบอก
ของ พี่น้องไทยพุทธ
อ๋อเพลงบอกไทยพุทธ
ซึ่งคุณผู้ชมคงจะไม่ได้ยินเสียงนี้
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงกล่อมเด็ก
เพลงกล่อมเด็ก
นะเพลงกล่อมเด็ก อ่าเออ เพลงอวยพรแต่งงานครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นแล้วท่านจะได้สัมผัสป่าเขา ทะเลและก็ โลกสีครามนะครับจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของชีววิทยาเรื่องธรณีต่างๆนะครับจะทำให้ทราบถึงความเป็นอยู่อันอุดมสมบูรณ์นะครับของอาหารทางทะเลก็ดีหรือว่าป่าโกงกางที่มีอยู่เป็นทรัพยากรที่จะช่วยให้ พี่น้องประชาชนในแถบอันดามันอยู่ได้อย่างสันติและก็เป็นที่อาศัยของสัตว์ทะเลต่างๆด้วยอีกบรรยากาศอีกห้องหนึ่งในความเป็น สวรรค์ของอันดามันแห่งนี้นะครับท่านจะได้ ชมบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆหลังจากนั้นก็เป็นภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งทั้งหมดนี้ท่านสามารถเข้ามาที่ศูนย์อันดามันแห่งนี้ท่านจะได้เยี่ยมชมจังหวัดต่างๆและก็ทราบถึงประวัติประเพณี อันดีของชุมชนแห่งนี้ครับ
อาคารนี้นะคะเป็นอาคารที่สี่ค่ะมีชื่อว่าเขาป่านาเลคืออะไรยังไงอะคะ
ครับ ถามผมฮะ
อืม
อ๋อเขาป่านาเลเนี่ยนะครับในอาคารนี้ก็จะแสดงถึงเรื่องของระบบชีววิทยาระบบนิเวศวิทยารวมถึงธรณีวิทยาในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับที่เห็นข้างหลังนี่เขาจะมีการจำลอง การเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังนะครับรวมถึงป่าชายเลนต่างๆซึ่งจะสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมเนี่ยด้านข้างเลยสอดคล้องกับพื้นที่ด้านหลังของอาคารหลังนี้เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ป่าชายเลนของจริงนอกจากจะมีเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วยังมี พืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของภาคใต้ก็คือ
เศรษฐกิจของพังงา ยางพารา
ยางพารามีปาล์มน้ำมันด้วยนะครับก็จะจัดแสดงอยู่ภายในศูนย์แห่งนี้แหละครับ
มาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ
ไปไปไปดูดีกว่า ตะเอ
จ๊ะเอ๋
นี่คือส่วนที่ห้าส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่บทสรุปของฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับโดยภายในห้องนี้นะฮะก็จะเป็นการจำลองสถานที่ต่างๆมาเพื่ออะไรรู้ไหม
ค่ะ เพื่อที่จะทุกคนนะคะที่มาเที่ยวที่นี่ได้มาถ่ายภาพแบบนี้ค่ะอย่างตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรถตุ๊กตุ๊กแล้วก็มีในส่วนของบ้านโบราณนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็เป็นบ้านของชาวเลด้วยค่ะ
ครับก็ต้องถือว่าเป็นความสวยงามที่เกิดขึ้นจนต้องบอกว่าฝั่งอันดามันเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์อันดามันและส่วนสุดท้ายใกล้ๆกับห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่มีการบอกเล่าถึงพระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับโดยเฉพาะ สถาบันพระมหากษัตริย์ที่ต้องบอกว่าเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพี่น้องในพื้นที่ฝั่งอันดามันนั่นเองนะครับ
นี่คือทั้งหมดของศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรมวัฒนธรรมและประเพณีอันดามันจังหวัดพังงานะคะแหล่งเผยแพร่ข้อมูลความรู้ทุกด้านที่เกี่ยวกับดินแดนชายฝั่งทะเลอันดามันจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทั้งด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และด้านธรรมชาติวิทยาค่ะ และยังส่งเสริมการอนุรักษ์ สร้างเสริมคุณภาพทรัพยากรท่องเที่ยวให้ยั่งยืนด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของอันดามันนะคะที่ถูกรวบรวมเอาไว้ภายในศูนย์ศึกษาวิจัยศิลปกรรมวัฒนธรรมและประเพณีอันดามันจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ
ครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆกับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ห้าสิบบาทต่อคนนะครับสามารถมาชมเนี่ยเขาอยู่ได้ทั้งวันเลยเรามาตั้งแต่เช้านะตั้งแต่สิบโมงตอนนี้เย็นแล้วก็สามารถจะเดินชมได้นะครับที่สำคัญต้องบอกว่ามาจังหวัดเดียวเนี่ยสามารถเที่ยวได้ทั้งฝั่งอันดามันครอบคลุมหกจังหวัดนะครับทั้งภูเก็ตพังงากระบี่ตรังสตูลแล้วก็ระนองนั่นเองครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้น หกจังหวัด ระนองนะคะแล้วก็ได้มาเรียนรู้ทั้งในเรื่องของอาหารภาษาวัฒนธรรมนะคะกิจกรรมการละเล่นต่างๆมากมายบอกเล่าเรื่องราวอัตลักษณ์ของตัวตนความเป็นอันดามันจริงๆนะคะถูกรวบรวมไว้ที่นี่
ซึ่งผม ใช่ซึ่งผมเชื่อว่านะครับนอกจากคุณผู้ชมที่อยู่พื้นที่อื่นๆแล้วแม้กระทั่งคนอันดามันเองเนี่ย
ค่ะ
ประเพณีวัฒนธรรมหรือสิ่งของบางอย่างเนี่ยนะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าอาจจะเคยเห็นตอนวัยเด็กวันนี้สามารถกลับมาย้อนวัยกันได้ที่นี่
ค่ะรวมทั้งได้มาศึกษาในเรื่องของตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์นะคะความเป็นมานะคะเส้นทางการค้าขายหมายรวมถึงมนุษย์โบราณด้วยนะคะ
อืม ถูกต้องนะครับก็สามารถมาได้ที่นี่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็สามารถมาเจอเจอมาเยี่ยมชมกันได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการให้ความรู้ที่นี่นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วเนาะเราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับ นี่พร้อมกับน้องด้วยเนาะ
พบกับน้องอีกคนนึงค่ะ
สามคนเลยต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปก่อน
น้องจะขึ้นบ้านได้ไหมขึ้นบ้านน้อง
เขาไปบังทางขึ้นขนาด
เดี๋ยวขึ้นบ้านน้องแป๊บหนึ่งนะไปเยี่ยมน้องหน่อย
เออ จะไปขโมยของเขาหรือเปล่า
น้องแม่อยู่บ้านไหมพี่ขอขึ้นบ้านหน่อย
เฮ้ย เนี่ยน้องเขาเริ่มเนี่ยเขาเริ่มทำหน้าไปดีละ